นาราศีเมษนะในเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมีเกี่ยวกับในเรื่องของ ความขัดแย้งนะเกิดขึ้นได้ซึ่งเป็นความขัดแย้งนะครับทางด้านของหน้าที่ใหม่ๆนะอย่างเช่นว่าใครไปได้รับหน้าที่ใหม่ๆนะครับก็จะต้องเจอภาวะหนักๆในบางครั้งเนี่ยนะในช่วงแรกๆนะครับเขาเรียกว่าเจอแบบผลกระทบรุนแรงนะมีคนมาลองของมีคนมาลองดีนะครับลองวิชาอะไรต่างๆนะกับชาวลัคนาราศีเมษนะทำให้เป็นส่วนที่จะต้องเราเข้าไปปะทะเนี่ยนะสมมติไปจะไปได้งานใหม่นะก็ต้องเตรียมตัวปะทะแล้วนะไม่ได้ปะทะไปต่อสู้นะปะทะในเรื่องของความกดดันนะความกดดันหนักๆนะครับจนบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะแพ้ภัยนะแต่มันเป็นแค่ความรู้สึกนะครับยังไม่ใช่ความเป็นจริงนะเพราะในส่วนของเดือนนี้นะครับในเรื่องของการปะทะนะในเรื่องของความรุนแรงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆนะดีขึ้นนะค่อยๆเบาลงนะครับทำให้ ชาวตัวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยนะครับกลับมาฟื้นนะฟื้นกำลังใจแล้วก็เตรียมตัวที่จะแก้ไขปัญหานะภายในเดือนเดียวกันเลยนะครับ พอกำลังใจกลับมาก็เตรียมตัวที่จะแก้ไขปัญหานะครับทีนี้เนี่ยนะ พอเราเริ่ม ที่จะแก้ไขปัญหานะปัญหาที่มันเกิดขึ้นจะมีในส่วนของปัญหาเกี่ยวกับพวก นอกจากตำแหน่งใหม่แล้วนะปัญหาเกี่ยวกับบริวารนะบริวารลูกจ้างลูกน้องบุตรหลานนะบุตรหลานนะครับหลายๆอย่างเลยนะครับมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ พอเราเตรียมพร้อมที่จะลุยนะครับเราก็จะเหมือนแบบเล่นบทใหญ่นะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าความนิ่มนวลนะในการแก้ไขปัญหาตัวนี้แหละนะครับที่จะเป็นตัวเตือนนะว่าจะต้องใช้ความนิ่มนวลเข้าไปร่วมด้วยนะเพราะบางทีชาวเมษเองนะครับ รุนแรงนะในช่วงจังหวะนี้มันมีดาวมากระตุ้นนะไม่ใช่เป็นนิสัยส่วนตัวนะครับมีดาวมากระตุ้นทำให้แบบว่าจะแก้ไขปัญหาอะไรทุกอย่างเหมือนขวานผ่าซากอะไรเงี้ยนะเราก็ต้อง ใช้นะความนุ่มนะเข้าไปเป็นองค์ประกอบด้วยไม่เช่นนั้นนะครับเดี๋ยวปัญหามันจะ ตามมาภายหลังนะคือมันตามมาไม่จบอย่างเช่นว่าใช้ความรุนแรงนะสมมติมีลูกน้องดื้อไล่ออกเลยอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวก็โดนปัญหากลับมาไงนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เหตุผลนะดีๆตามที่ดาวพระพฤหัสท่านมากลุ่มลัคนาดวงชะตาของตัวเราด้วยนะครับแล้วจะมีสิ่งดีๆนะกลับเข้ามาเพราะมีของดาวอ่อนโยนเนี่ยแหละนะอย่างดาวพระพฤหัสนะครับก็คือใช้ความอ่อนโยนในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความผูกพันในเรื่องของมิตรภาพนะ แล้วเดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะถูกแก้ไขปัญหาให้มันดีขึ้นนะครับรวมถึงว่าใครที่บอกว่าไปเริ่มต้นงานใหม่นะความกดดันต่างๆเดือนนี้นะจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปด้วยนะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะบางทีเราเริ่มแล้วเราท้อแล้วเราเหนื่อยแล้วเลยนะครับก็ต้อง รอนะจังหวะเวลาไปนะเพราะหลายๆอย่างมันจะถูกกดดันนะ ในช่วงต้นเดือนนะครับแต่พอเข้าไปสู่ท้ายเดือนแล้วเนี่ยนะมันจะเบาบางลง นะทีนี้เนี่ยนะครับพอมันเบาบางลงก็อย่างที่ว่าไปนะครับเราก็ต้องเข้าไปลุยในการเจรจาในการแก้ไขปัญหานะอย่างสมมุติว่า เราไม่ได้เป็นพนักงานนะสมมุติว่าเป็นเจ้าของบริษัท พอเป็นเจ้าของบริษัทปุ๊บเนี่ยนะครับก็ต้องไป มีปัญหาตรงไหนนะมีปัญหาในตรงที่ว่า เลือกสินค้าใหม่นะเป็นช่วงจังหวะเลือกสินค้าใหม่เข้ามา ต้องไปเลือกเยอะนะต้องไปหาเยอะนะต้องคิดเยอะนะเกี่ยวกับสินค้าตัวใหม่นะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้นะครับ ที่มีเข้ามานะ แล้วสามารถเริ่มต้นได้ด้วยนะเช่นว่าไปเจอสินค้าตัวใหม่ถูกใจแน่นอนนะเดือนนี้นะ ไปกลางๆท้ายๆเดือนก่อนนะถูกใจแน่นอนนะครับแล้วเราก็เอามาเป็นสินค้านะของร้านค้าเรานะของบริษัทเราขององค์กรเรานะครับรวมถึงเรื่องในเรื่องของแผนงานนะในโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยนะพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะมันเป็นในลักษณะว่า คนยอมรับอ่ะ นะเป็นโปรเจกต์นี้พอนำไปเสนอให้หัวหน้างานให้บริษัทแล้วเนี่ยครับเขายอมรับนะพอเขายอมรับปุ๊บถามว่าปัญหาการถูกกดดันโดยรอบมันหมดลงไปถูกไหมแต่ที่ปัญหาใหม่มันเกิดนะก็เรียกปัญหาเก่าจบปัญหาใหม่เกิดโดยตรงที่ว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ไอตัวโปรเจกต์ใหม่ของเราเนี่ยนะครับหรือว่าแนวความคิดใหม่ของเราที่จะดำเนินเนี่ยนะมันเป็นไปได้ด้วยดีนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะของการเริ่มต้นปัญหาใหม่นะแต่เป็นปัญหาที่ดีไงนะครับเราเข้าไปลุยเราแก้ไขปัญหาเราได้สินค้าได้กำไรให้กับองค์กรได้กำไรให้กับบริษัทแถมยังได้ใจด้วยนะ ได้ใจทั้งทีมเลยนะครับบริวารเราที่เคยมีปัญหาความขัดแย้งกันที่ผ่านมา พอมันผ่านพ้นช่วงปัญหาไปแล้วเนี่ยนะก็กลายเป็นว่ากลับมานะกลับมาได้ใจนะนั่นแสดงว่าไม่มีศัตรูถาวรนะชาวเมษเนี่ยนะเดือนสิงหาคมไม่ได้มีศัตรูถาวรใครเคยเป็นศัตรูต่างๆก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรนะครับเพราะนั้นใช้ในเรื่องของความผูกพันความสัมพันธ์นะแล้วก็จะ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะเขาเรียกสมมติมีพระเดชกับพระคุณนะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนเริ่มใช้พระคุณนะครับแล้วสิ่งหลายๆอย่างมันจะ กลับร้ายนะกลายเป็นดีให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องงานก่อน ทีนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของ อีกส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่ง คือเรื่องของหน้าที่นะหน้าที่การงานเนี่ยที่จะต้องได้มานะทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยนะครับมันจะต้องได้มาจากการปะทะนะอย่างสมมติว่าโอเคเราเคลียร์เมื่อกี้ปัญหาภายในไงนะพอดีไปดูปัญหาภายนอกบ้าง นะเวลาไปเจอนะสมมติว่าบริษัทเรากับบริษัทคู่แข่งนะ เดือนนี้แหละนะครับเป็นเดือนที่พร้อมปะทะนะเพื่อให้แย่งชิงความสำเร็จนะไม่ใช่พร้อมปะทะในเรื่องของการเอาชัยชนะโดยใช้อารมณ์แต่เป็นการปะทะนะโดยการแย่งชิงความสำเร็จนะครับเข้ามาเป็นจุดเริ่มต้นนะเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับถ้าเป็นดวงใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเดือนประท้วงอ่ะนะเป็นดวงตั้งประท้วงตั้งกลุ่มตั้งทีมนะเตรียมตัวรับแรงปะทะด้วยนะครับชาวลัคนาราศีเมษนะแต่ถ้าว่าเป็นนี้นะเป็นบริษัทเนี่ยเป็นองค์กรเป็นบุคคลเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นเดือนนะของการนะครับเหน็ดเหนื่อยนะแต่ได้ความสำเร็จกลับเข้ามามาก นะเหนื่อยมากได้ความสำเร็จมากนะครับเหมือนไปขุดทองขุดทองแล้วเจอทองขุดทองแล้วเจอทองไม่ใช่ขุดไปเจอดินเปล่าๆไม่ได้อะไรเลยนะ หลายๆอย่างก็จะพลิกฟื้นในทางที่ดีขึ้น รวมถึงในเรื่องของ เคราะห์ด้วยนะ อุบัติเหตุเพศภัยนะถามว่ายังมีอยู่ในเดือนนี้ไหมยังมีอยู่แต่ไม่ได้เต็มเดือนนะครับเดี๋ยวเคราะห์ก็หมดไปนะเพราะฉะนั้นเวลาเดินทางไปสถานที่ใหม่ๆนะช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วกันนะช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังจะต้องระมัดระวังนะความเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะเจ็บป่วยก็ได้นะเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็เจ็บป่วยบางทีไปแพ้อากาศนะไปท่องเที่ยวหยุดยาวมากลับมาปุ๊บแพ้อากาศอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีให้เห็นในเดือนสิงหาคมนะครับอุบัติเหตุเคราะห์ภัยต่างๆนะมีประมาณครึ่งเดือนนะแต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะแปรเปลี่ยนนะครับ ไปในทางที่ดีขึ้นนะก็จะเป็นในลักษณะว่ามามีแรงมีเรี่ยวมีแรงมาโหมงานมาแก้ไขปัญหามาหาเงินหาทองหาทรัพย์เนี่ยนะในเดือนนี้เลยนะครับและเดือนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ว่าใครขยันนะ นะครับมือใครยาวสาวได้สาวเอานะงานเงินนะมาเต็มมาพร้อมนะครับ โชคลาภนะโชคลาภบารมีก็มาเต็มมาพร้อมเช่นเดียวกันนะเดือนนี้นะถือว่าเป็นเดือนของ จุดเริ่มต้นนะทั้งการปะทะจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยจุดเริ่มต้นของการถูกรางวัลใหญ่ๆนะรางวัลที่1เลยนะครับชาวเมษเนี่ยนะครับมาพร้อมๆกันเลยนะครับเดือนนี้เพราะฉะนั้นนะครับเตรียมตัวนะรับสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องร้ายๆนะครับที่กล่าวไปในข้างต้นนะก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามาในเดือนชะตานะครับใครอยากจะได้งานใหม่จะสมัครงานใหม่เดือนนี้ถือว่ามีโอกาสทองเข้ามาแล้วนะจะได้งานใหม่สมหวังสมใจนะครับแล้วแรงปะทะเนี่ยนะถ้ามาเริ่มต้นเดือนเนี่ยนะไม่ได้เต็มเดือนนะมันจะผ่อนคลายไปนะมันก็จะสบายสบายไปนะถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะกลับเข้ามาสำหรับคนที่อยากได้งานใหม่นะครับทางด้านหัวหน้างานนะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามแต่นะครับเมตตาชาวเมษนะอย่างเต็มที่เต็มพร้อมเลยนะครับถ้าเคยคิดว่าเคย ไม่อนุเคราะห์นะชาวเมษนะเดือนนี้นะยังอนุเคราะห์อยู่นะครับกลับมาอนุเคราะห์นะกลับมาคุยกันดีนะครับอย่างเช่นว่ามีการเขาเรียกอะไร ประชุมบ่อยๆนะพอประชุมบ่อยๆเขาเห็นไอเดียเขาเห็นความคิดเราเราสู้จริงเราลุยจริงนี่นะชาวเมษเนี่ย รับรองได้ว่า กลับมานะครับกลับมาเมตตายินดีเต็มเต็มเดือนเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะดังนั้นนะครับเป็นดาวของความเข้าเป็นเดือนของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะ เสนอผลงานแสดงผลงานโชว์ผลงานนะเต็มที่นะครับรับรองได้ว่ามีแต่เรื่องดีๆนะจะย้อนกลับเข้ามานะครับในเรือนชะตา นี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความผูกพันนะครับความรักความสัมพันธ์ความผูกพันเนี่ยก็ต้องยอมรับนิดหนึ่งนะครับถ้าใครแบบว่าแอบชอบนะคนที่มีอายุมากกว่าเดือนนี้นะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงในเรื่องของการเริ่มต้นนะของความรักเนี่ยนะครับ ถือว่า เป็นเดือนที่ดีนะทีนี้การเริ่มต้นของความรักไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บถูกใจปั๊บนะจะเป็นในลักษณะว่ารู้จักกันมาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับอยากจะพาไปเปิดตัวแล้วนะอยากจะพาเข้าบ้านอยากจะพาไปพบคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยนะ ถ้าใครพาเราเข้าไปพบคุณพ่อคุณแม่ของคู่ครองเราสมมติเรามีแฟนใช่ไหมแฟนเราพาเราไปพบพ่อแม่นะไปได้เลยนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะเพราะเป็นเดือนของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะเห็นเราแล้วโอ้รับเป็นลูกเขยรับเป็นลูกสะใภ้นะครับนะถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะของการเริ่มต้นนะครับ ทีนี้จะมีในส่วนของว่าคนที่แบบว่า มีรถไฟหลายล่างนะเป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังในการ รถไฟชนกันนะครับแล้วชนนี่ปะทะแรงนะปะทะครั้งใหญ่นะไม่ใช่ธรรมดานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครมีความรักในหลายๆรูปแบบนะครับจะต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะเดี๋ยวว่ารถไฟมาชนกันปะทะกันแรงนะเมษเองก็จะต้องคอยไปแก้ไขปัญหานะหลายๆอย่างนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนี่ถ้าเป็นครอบครัวที่แบบว่ามีรักเดียวใจเดียวล่ะนะคือก็ต้องยอมรับว่าทั้งตัวเราทั้งคู่ครองคนรักเนี่ยนะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับเราเองก็จะต้องไปคอย support เขาอะนะไปคอยไปช่วยเหลือ คู่ครองคนรักของเรานะครับแล้วความหวานชื่นนั้นก็จะกลับมาสู่ครอบครัวเราไม่ใช่ไปช่วยแล้วไปเหนื่อยอย่างเดียวนะไปช่วยแล้วได้รับความสุขความหวานชื่นนะครับได้รับความสิ่งดีๆเลยนะ ตลอดทั้งเดือนดังนั้นความรักทายไปในทางที่ดีนะแต่ถ้า ใครเจ้าชู้นะเต็มตัวรับแรงปะทะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปัดเป่าเพศภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีให้มีแต่ความร่มเย็นสงบสุขมีแต่ความร่ำรวยตลอด